มารับชมการถ่ายทอดสดจากสนามตะกร้อหนองลีชลบุรีต่อนะคะ วันนี้ป๋ายมเดินสายเดี่ยวกับป๋ายมนะคะ
2-1
เสิร์ฟดีนะคะ
เสิร์ฟหมดข้ามฟรีเลย
แต้มตอนนี้อยู่ที่1-1ค่ะ
ได้มาเอาไปแทน พอดี
โอ้
เอาตรงนั้น
แต้มตอนนี้อยู่ที่0-1นะคะ
ที่พูดในรายการที่ว่าไม่ได้เตะเลือดกันมาเนี่ยเอ็มก็โก้เนี่ยไป ต้องกินเอ็มก็โก้ก่อนแล้วก็ไปกินโคน โคนเลยถ้ากินโคนปุ๊บมันจะตัดโก้ไปทันทีตัดไปแผลเลยเงินจะหายไปประมาณ1,000
กินให้ได้ก่อนเถอะ
ก็นี่ไงก็ต้องกินคู่นี้ก่อนแล้วจะไปกัดไปกินโคนปุ๊บเนี่ย
เนี่ยเตะเลย1,100เนี่ย
นี่เตะคู่นี้ก่อน
โอ้ออกนะคะ แต้มตอนนี้อยู่ที่3-0ค่ะเอา เสียงยังอื้ออื้ออื้อ
รับต่อสี่
เย็บโอ้
รับต่อสามรับต่อสาม
แต้มตอนนี้อยู่ที่0-4ค่ะ แต้มตอนนี้อยู่ที่1-4นะคะ โอ้โห แต้มตอนนี้อยู่ที่2-4ค่ะ แต้มตอนนี้อยู่ที่4-2นะ ออก เวลาเปลี่ยนแดนสักครู่นะคะ แต้มตอนนี้อยู่ที่6-2ค่ะ ออกนะคะ
ก็รถเดียวกันนู่นแม่ง เนี่ยมาคุยกับแกหน่อย แกตรงไหน
แต้มตอนนี้อยู่ที่6-2ค่ะ
พี่บัส
เปิด
พี่บัส
ยกขึ้นไปไม่ได้ยินหรอก
แพ้ พี่บัสแพ้3-3อ่ะเขาขอแก้ต่อคู่ไหนได้
แต้มตอนนี้7-2ค่ะ แต้มตอนนี้อยู่ที่7-2ค่ะ แต้มตอนนี้อยู่ที่2-7นะคะ ชมรมบางทรายเสิร์ฟออกค่ะ แต้ม7-2นะคะ ยกขึ้นไปตีหัว
ตัวยกพี่เล่มาแล้วเว้ย
ตีหัวเหลี่ยม ออกนิดหนึ่งนะ แต้ม7-2ค่ะ แต้มตอนนี้อยู่ที่9-2ค่ะ
ที่ร้อย
แต้มอยู่ที่2-9นะคะ แต้มตอนนี้อยู่ที่9-2ค่ะ แต้มเดียวเกมนะคะ11-2ค่ะ แต้ม2-11ค่ะ แต้ม11-2นะคะ โอ้ เกมนะคะเซตนี้ป๋ายมชนะไปที่12-2แต้มจ้า